ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีนะครับ วันนี้เราก็มาดูไพ่กันแบบ random นะครับ ซึ่งเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นให้ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อทักทายมาได้ตามไลน์ที่ให้ไว้นี้เลยนะครับ ภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ คุณต้องติดต่อหาผมเองเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครปลื้มคุณมากและอยากมาใกล้ชิดคุณ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ ใครปลื้มคุณมากและอยากมาใกล้ชิดคุณนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะ วันนี้คุณได้ไพ่ โห Six of Cups ใบแรกมาไม่ธรรมดา ธรรมดาที่ไม่ธรรมดา คนใกล้ชิด คนรู้จักคนใกล้ตัวได้หมดนะครับ เปิดกันเห็นใบแรกมาก็ดีแล้วมาดูกันต่อไปนะครับ โอเค โอ้ The Moon คุณกังวลอะไรอยู่หรือเปล่าเวลานี้นะครับ ถ้าลดความกังวลได้จะมีโชคดีมากขึ้นนะ แล้วก็ สองเหรียญ Two of Pentacles มีปัญหาการเงินหรือเปล่า อาจจะไม่ถึงขั้นลำบาก แต่บางทีต้องมีการหมุนเงินรับซ้ายจ่ายขวาอะไรแบบนี้ มันจะผ่านไปได้ ดูแล้วไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกนะ แล้วก็นี่ไง The Devil ตามใจตัวเองมากไปหรือเปล่า ให้ของขวัญตัวเองเยอะไปหรือเปล่า ขออนุญาตแซวนะครับ บางท่านอาจจะให้ของขวัญตัวเองเยอะไปหน่อยช่วงนี้ทำให้การเงินก็ต้องหมุนเวียนหรือมีการสะดุดบ้าง 5ถ้วย Five of Cups สิ่งที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะครับ ปัจจุบันของคุณดีงามแล้วและจะดีขึ้นเรื่อยๆนะ นี่ไงชัดๆเลย2ไม้เท้า Two of Wands มองไปข้างหน้าดีกว่า มีประโยชน์กว่าก้าวหน้ากว่า เห็นผลดีกว่านะครับ ชัดๆ ราชาไม้เท้า King of Wands ใครปลื้มคุณมากอยากมาใกล้ชิดคุณ คนคนนี้เขาจะนำโชคดีมาให้คุณด้วยนะ ไม่ใช่แค่อยากมาใกล้ชิดเฉยๆนะ ถ้าเขาเข้ามาหรือเข้ามาแล้วคุณจะโชคดีด้วยอ่ะ8ถ้วย Eight of Cups อาจจะต้องมีการจบบางอย่างล้มเลิกบางอย่างเพื่อทำสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม10ดาบ Ten of Swords ไม่ต้องกลัว10ดาบนะครับ ใบนี้ผมมองว่าเขามาเตือนเรื่องสุขภาพนะ คุณอาจจะหักโหมทำอะไรสักอย่างมากเกินไปหรือทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันทำให้พักผ่อนไม่พออะไรแบบนี้ระวังสุขภาพนะครับ และ โอ้โห สบายใจได้ The World มา ไม่ว่าคุณจะเหน็ดเหนื่อย หรือว่ามีอะไรไม่ได้อย่างใจอยู่ตอนนี้ ในระยะยาวดีแน่นอน The World นี่ดีงามเทียบเท่า The Sun นะครับ เดี๋ยวมาขยายความกันนะวันนี้ ใครปลื้มคุณมากอยากมาใกล้ชิดคุณ เขาแสดงตัวออกมาตั้งแต่ใบแรกเลยความหกถ้วย คนกันเองนี่แหละ คนในแวดวงสังคมของคุณ คนที่รู้จักเห็นหน้าค่าตากันแล้วเคยเจอกันแล้ว หรือแม้แต่คนใกล้ชิดที่เจอกันแทบทุกวันในแวดวงการงานโดดเด่นมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานโดยตรงเจ้านายหัวหน้า แม้แต่บริวารบางทีคนที่อายุน้อยกว่าก็เป็นไปได้ หรือแม้แต่ถ้าท่านไม่ได้ทำงานประจำท่านเป็นคนทำงานอิสระหรือค้าขายแบบนี้ คนคนนี้มีโอกาสเป็นลูกค้าประจำของคุณเป็นหุ้นส่วนของคุณ หรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับคุณด้านการงานที่คุณทำอยู่ แม้แต่สิ่งที่เป็นงานอดิเรกงานอิสระอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ บางทีอาจจะเป็นคนในชมรมที่ร่วมอยู่หรือว่าท่านอาจจะมีกิจกรรมที่ชอบทำเป็นประจำเช่นการออกกำลังกายหรืออะไรแบบนี้แล้วมีคนใกล้ชิดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับนี่คือพลังงานรวมนะครับใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนใกล้ชิดคุณเจอกันได้บ่อยๆหรือเจอกันเป็นประจำโดดเด่นมากคนนี้ปลื้มคุณมากอยากมาใกล้ชิดคุณถ้าจะถามว่าทำไมเขาต้องอยากมาใกล้ชิดเท่าที่เจอกันอยู่ยังไม่พออีกเหรอมันก็ได้คำตอบที่ว่าการเจอกันการรู้จักกันณเวลานี้ถือว่าดีประมาณหนึ่งแต่เขาอยากสนิทกับคุณมากกว่านี้เป็นไปได้ว่าคนคนนี้จะมีระยะห่างกับคุณหรือคุณเองที่วางระยะห่างกับเขาเพราะคุณค่อนข้างมีโลกส่วนตัวพอสมควรแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ใช้ความคิดเยอะครุ่นคิดเยอะแบบนี้บางท่านอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นคนขี้กังวลด้วยนี่ขออนุญาตทำนายตามหน้าไพ่นะครับอาจจะกังวลมากเกินไปถ้าลดความกังวลลงนะบางทีเราเข้าใจได้บางทีความกังวลมันอาจจะมาจากปัญหาสะสมในอดีตบางท่านเคยมีปัญหากับผู้คนเคยโดนหักหลังเคยผิดหวังเสียใจกับอะไรมาแบบนี้ทำให้เกิดการจำฝังใจและปิดตัวเองไม่ค่อยอยากเปิดรับใครง่ายๆแบบนี้นะครับแม้จะมีเพื่อนแต่ก็ยังมีระยะห่างมีกำแพงอยู่อะไรแบบนี้ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีระยะห่างกับผู้คนอยู่เสมอไม่ต้องกลัวนะ คนคนนี้ปลื้มคุณแล้วก็เขาจะนำโชคดีมาให้คุณด้วยมันดีตรงที่ว่ารู้จักกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่จะสนิทกันมากขึ้นกว่านี้มันไม่ได้ยากเย็นและการที่เขาอยากมาใกล้ชิดคุณเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยว่าเขามีจิตใจเสน่หาคุณนะครับในบางท่านนะบางท่านบางกรณีเขามีจิตใจเสน่หาคุณอาจจะอยากจีบคุณเป็นแฟนหรืออยากมาเช็คดูว่าคุณมีใครหรือยังมีคู่หรือยังเพราะบางทีแม้จะรู้จักกันแต่เขาไม่ได้รู้รายละเอียดของคุณมากมายนักในเชิงลึกคนคนนี้อาจจะอยากคบหาคุณให้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้นหรือเข้ามาใกล้ชิดระดับมาจีบกันอะไรก็ว่าไปเขากำลังดูอยู่ว่าคุณมีใครหรือไม่โสดจริงไหมหรือถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วเขาก็อาจจะแอบหวงคุณอยู่ห่างๆแบบนี้แต่ทำอะไรไม่ได้นะครับประมาณนี้อันนี้คือเรื่องความสัมพันธ์ส่วนเรื่องชีวิตส่วนตัวของคุณเนี่ยผมมองว่า ถ้าคุณทำใจเรื่องอดีตที่ผ่านมาได้นะครับแล้วมองไปข้างหน้านะมองไปข้างหน้ามองปัจจุบันคิดทำสิ่งใหม่ๆชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับอันนี้เรื่องส่วนตัวในเรื่องส่วนตัวชีวิตส่วนตัวคุณจะดีขึ้นแน่นอนอย่าไปจมอยู่กับสิ่งเก่าๆขออนุญาตแนะนำนะครับตามหน้าไพ่นะอย่าไปจมอยู่กับสิ่งเก่าๆช่วงเวลานี้คุณมีความสามารถเรียกว่าดีกว่าแต่ก่อนคุณเก่งขึ้นคุณพัฒนาขึ้นคุณทำอะไรได้หลายอย่างมากขึ้นถ้าคุณประยุกต์ใช้ความสามารถคุณดีๆในการพัฒนาตัวเองคุณจะไปได้ไกลไปได้สวยไปโลดเลย และบวกกับการที่มีคนนี้เข้ามาในชีวิตนะเขาจะสนับสนุนคุณทุกวิถีทางเท่าที่จะทำได้เลยสิ่งที่ต้องระวังนิดเดียวคือเรื่องการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือการหักโหมงานหนักการทำอะไรเกินกำลังอาจทำให้เจ็บป่วยบาดเจ็บได้แบบนี้แต่ถ้ารักษาสุขภาพดีระมัดระวังดีก็จะสบายนะครับไม่เกิดเหตุใดๆอันนี้เขามาเตือนเฉยๆ ใบนี้ The World มาออกมานี่ถือว่าสบายใจได้เลย The World นี่คุณงามความดีเทียบเท่า The Sun ซึ่งนับว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับไพ่ยิปซีสากลออกมาเมื่อไหร่ตีความได้เลยว่าสำเร็จแน่นอนชีวิตนี้ประสบความสำเร็จชีวิตส่วนตัวก็สำเร็จชีวิตด้าน การสังคมการพบปะผู้คนก็จะเป็นไปได้ด้วยดีคนที่ดีกับคุณมีแนวโน้มจะสนิทสนมกันมากขึ้นนะครับสนิทสนมกันมากขึ้นคนที่ปลื้มคุณอยู่มีโอกาสที่จะเผยความในใจสักวันหรือพยายามกระเถิบเข้ามาใกล้ๆคุณมากขึ้นด้วยกิจกรรมที่มีร่วมกันใดๆก็แล้วแต่เขามีวิธีของเขาคุณลองไปสังเกตดูได้นะครับถ้าคุณมีคนใกล้ชิดหลายคนแล้วอยากจะสังเกตว่าเป็นคนไหนนะให้ลองไปดูคนที่บุคลิกภาพค่อนข้างดูเหมือนคนขี้อายพูดน้อยหัวเราะชอบหัวเราะกลบเกลื่อนอะไรแบบนี้บางทีถามอะไรไปก็อาจจะตอบอีกอย่างเหมือนสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่เป็นคนประหม่าง่ายแต่ถ้ามีเรื่องอะไรถูกอกถูกใจจะหัวเราะเสียงดังได้อะไรประมาณนี้เขาจะค่อนข้างประมาณว่าเหมือนเก็บกิริยาไว้ส่วนหนึ่งแต่บางทีก็เก็บไม่อยู่ก็มีหลุดขำบ้างอะไรบ้างประมาณนี้เป็นคนที่พยายามเก็บกิริยามีความขี้อายแต่มักเก็บกิริยาไม่ค่อยอยู่ประมาณนี้นี่คือลักษณะภายนอกนะครับบุคลิกรูปร่างหน้าตาก็เป็นคนปานกลางไม่ถึงกับหล่อจัดสวยจัดไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเป็นคนปานกลางนะครับลักษณะดูปานกลางดูดีระดับหนึ่งเลย แล้วถ้าจะดูลึกไปถึงราศีเกิดธาตุกำเนิดของเขาก็จะเด่นที่คนธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเด่นมากราศีมีนและราศีกรกฎจะเด่นเป็นพิเศษนะครับอันนี้ดูตามราศีสากลนะแต่ถ้าคุณไม่รู้วันเกิดเขาก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับดูเป็นข้อมูลประกอบเท่านั้นนะก็ประมาณนี้คนลักษณะดังกล่าวกำลังปลื้มคุณมากอยากมาใกล้ชิดคุณแม้จะเป็นคนกันเองคนที่รู้จักกันอยู่แล้วเจอกันบ่อยๆเนี่ยแหละแต่เขาปลื้มคุณมากคนคนนี้พยายามเก็บอาการแต่มักเก็บไม่อยู่ดังกล่าวลองไปสังเกตดีๆนะครับคนคนนี้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณถ้าดูจากไพ่ชุดนี้เฉพาะชุดนี้ดวงความรักความสัมพันธ์ไม่เด่นจะยังไม่ฟันธงให้ว่าเขาจะจีบคุณสำเร็จหรือไม่หรือจะเข้ามา ประชิดตัวใด ๆ หรือไม่แต่ว่าความ The World เนี่ยเอาเป็นว่าคุณจะสนิทกันมากขึ้น รู้ใจเข้าใจกันมากขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ จะได้ความสนิทสนมมากขึ้น อย่างน้อยที่สุดเขาจะเป็นแรงสนับสนุนให้คุณเป็นอย่างดีนะครับ ทั้งการสนับสนุนจริง ๆ หรือแม้แต่การส่งเสริมกันด้านดวงชะตาก็แล้วแต่คบคนนี้ไว้แล้วดีนะ ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันอีกสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกเพิ่มเติมหรือไม่มีคำแนะนำใด ๆ หรือแม้แต่มีคำเตือนใด ๆ เพิ่มเติมหรือไม่ขอหนึ่งใบนะครับ โอ้โห ดีงาม 8 ไม้เท้า Eight of Wands เปิดกันเห็นเห็นนะ 8 ไม้เท้าออกมาส่งท้ายวันนี้ 8 ไม้เท้าเป็นตัวแทนของความก้าวหน้าทุกประการ อยากทำอะไรทำเลย ลงมือทำได้เต็มที่ คาดหวังสิ่งใดไว้ทำเลย ไม่ต้องกังวลสิ่งที่ผ่านมาในอดีต ปัจจุบันคุณกำลังดีงาม และอนาคตมีโอกาสสดใสนะครับ ความก้าวหน้ากำลังมาขอให้ตั้งใจทำให้เต็มที่นะ ดวงดีแล้วรับไว้นะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ